คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้เรียนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมในกับช่องน้องมหาแล้วนะ วันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับเกมวัวกันเหมือนเดิมนะครับผมนะหลังจากที่เราไปเล่นมาในเทคนิคมันใช้ได้แล้วนะคือผมไปเล่นนอกเหนือจากนั้นนะผมก็ไปได้มาอีกเยอะเลยแล้วนะวันนี้ก็เลยเนี่ยจัดทุนมาถือว่าสูงนิดนึงนะครับผมประมาณ800กว่าบาทเนาะก็สูงแหละนะปกติเราไม่ค่อยได้เล่นเกมพวกนี้เนี่ยใส่ทุนหนักอัดทุนแบบเต็มๆแล้วเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็ตามมาตรการแตกของตัวกลุ่มโบนัสไทม์มานะครับผมนะใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูตากันแตกไปดูเทคนิคเรื่องต่างๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ไปดูนะเข้าเกมกันดีกว่า วันนี้มา802บาทเดี๋ยวเริ่มเนี่ยเอา bet หนึ่งก่อนเอา bet หนึ่งก่อนใจเย็นใจเย็นนะ <coughs> เริ่มอย่าเพิ่งอัด bet หนักอะ ชินมือ <coughs> โอ้แล้วมึงโดดตั้งแต่ bet หนึ่งให้ตายเถอะซาร่า ตายละ แล้วรอบหลังๆนี่ไม่น่าจะเหลือแล้วฟรีเกมผม มาตั้งแต่รอบแรกอย่างนี้ โอ้ยได้นะตัวนี้ก็ได้อยู่นะขอคูณ10ก็ได้อะไม่ขออะไรเยอะเลย <laughs> ไม่ขออะไรเยอะเลย คูณ10ตัวหนึ่งเป็นบุญมาก นี่ไงได้ส้มไปเลย6ลูก6ถ้วย6ถ้วยรู้นะ6จาน6จาน ตายแล้วทั้งถ้วยทั้งจาน ช่างมันเถอะรู้นะตัวจงตัวจ่ายไม่มีก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันอะ แต่จริงๆเล่นไปแล้วถ้าแบบไม่โดดนี่คือ หงุดหงิดเหมือนกันนะ ไป อยาก auto นะวันนี้ผมเน้นเป็น auto แล้วกันนะครับผม ขอเน้นเป็น auto แล้วกันเนาะ ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว สุดท้ายมันก็ไม่โดดให้เราทุกคน เหมือนจะโดดนะแต่ก็แค่เหมือน แต่ก็แค่เหมือนนะ สรุปไอ้วัวมันกักนี่หว่า โดด ได้ละชาร์จนานอย่างนี้รู้เลยนะว่าได้แน่นอนถ้ามันไม่โดดเนี่ยมันชาร์จแป๊บเดียวคือไม่ต้องแบบรอว่ามันจะโดดหรือเปล่ามันไม่โดดเลยตรงนะ <coughs> แต่ถ้ามันชาร์จแล้วแบบค่อยๆซูมเข้าไปลึกๆเนี่ยคือใช่ละได้แน่นอน สวยงามมา คูณ10อีหนู <coughs> ได้ละอีหนูวัวจ๋า ตอนต้นจ่ายดีอย่างนี้หลังๆระวังกันด้วยนะครับผมนะ ถ้าตอนต้นได้ดีอย่างนี้เนี่ยหลังๆคือต้องระวังกันสุดๆเลยเพราะว่าเหมือนวัวเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเห็นเขาบอกกันในกลุ่มว่าเอ้ย มันจะจ่ายดีช่วงต้นๆหลังๆมันจะไม่ค่อยจ่ายละ คือถ้าตอนต้นมันมาดีอะหลังๆมันจะแบบเงียบไปเลยด้วยนะ ต้องมาดูอีกทีว่ามันได้หรือเปล่า800เราก็ กำไรยังไม่หนักเท่าไหร่นะกำไรยังอยู่ประมาณนี้300 400ประมาณนี้ ถ้าตัวดีๆมาก็ถือว่าโอเคแล้วแหละทุกคนอีกสักรอบสองรอบไป <coughs> ไปกดมือแล้วนะผมว่าเบ็ดห้ามันเล่นได้อยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเสีย ถ้าหลังมันเริ่มไม่จ่ายนะอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีทุกนะ กดมือแล้วกัน โอ้โหโคตรเงียบเลยแล้วนะ ไม่รู้เลยว่าแบบจะเล่นยังไงต่อแล้วตอนเนี้ย มันไม่โดดมันไม่เอาอะไรแล้วอะ เนี่ยบอกแล้วว่าตอนต้นเนี่ยต้อง ระวังดีๆทุกคนคือการปรับเบ็ดอะบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยโดดตั้งแต่ต้นเลยจ่ายหนักตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเล่นเบ็ดหนึ่งผมตะเกียแล้วแม่งโดดอะโอ้โหโคตรเสียดายทุกคน คือแม่งกดเบ็ดหนึ่งกะว่าแบบล้างหน้ากระดานไปก่อนอะไรอย่างงี้ แต่ดันไปโดนนะทุกนะดันไปแบบเข้าเส้นฟรีเกม อ้าวแตกดี300 บาทเปลี่ยนเบ็ดจัดไป เบ็ด20ไหวปะวะ ไม่รู้อะทุกนะต้องลองดู เบ็ดหนักไม่ได้ช่วยอะไรถ้ามันไม่จ่ายแล้วเรียบร้อยหุ้ยมาแล้วว่ะ โดดเบ็ด20ว่ะ เฮ้ยถ้าคูณ10นี่ 2,000 เลยนะ แต่มันจะคูณ10ตัวอะไรนะแล้วนะประเด็น ขอคูณ10เถอะ ขอเถอะจบเลยคูณ10ปุ๊บจบปั๊บ เรื่องเงียบ เรื่องเงียบโอ้ยเกือบแล้วประทัด อย่าเอาประทัดอย่าเอาส้มด้วยโอ้โห อุ้ยแต่ส้มคูณ10 1,000ได้อยู่ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียด โอเคถือว่าสวยละไปเบ็ด20กดมือต่อ <coughs> อุ้ย โดดอีกรอบได้ไหมคอมโบนอกก็ได้ คอมโบนอกคูณ10ก็ได้ตัวอะไรก็เอาแล้วตอนนี้ถ้าได้ประทัดอีกรอบมึงเนี่ยก็1,100แล้วอ่ะก็สวยนะ ไม่ได้ถือว่าน้อยตรงนะแตกดีเปลี่ยนเบ็ด 10อีกรอบนึง เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดนึกว่าจะโดดเลย ถ้าโดดอีกนี่คือแบบใกล้ๆกันเลยนะ3ดอกติดๆเลยนะ ไม่ออกเว้ย แต่ไงตอนนี้ในกำไรผม1,000นี่คือได้แน่ๆละ แต่ผมจะเก็บกำไรไว้ได้นานหรือเปล่า <coughs> อันนี้แหละคือประเด็นเลยด้วยนะโอ้ยไม่ได้เหรอ อีก3ตัวแม่งถ้าเป็น ในซองตังนะซองพระป่านะซองพระป่าแดง น่าจะแบบ ได้แบบโหหนักเลยอะ <coughs> ใน30ไหวไหมบัว มาดูกัน เบ็ดหนักจ่ายหนักตามเบ็ดหรือเปล่าถ้าจ่ายหนักก็โอเคคุยกันได้ แต่ถ้าไม่จ่ายเลยนี่ก็ ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายโอ้โห ตัว ขี้ไก่มาก เฮ้ยโดดเอ้า มาแล้วเป็นเรื่องแล้วงี้เบ็ด30โดดมาแล้ว ขออะไรสวยๆเลยคูณ10ดอกนี้ 3,000 จบไปเรื่องเงียบ โอ้โหประทัด ได้ 2,000 มั้งนะถ้าคูณ10อะใช่ไหม 1,500ดิมันจะครึ่งหนึ่งนู่นนะมันไม่ได้เต็มแน่นอน เอาซองก็ได้ซองก็ได้ 3,000 ได้แน่ๆ โอ้โหมึงก็ขยันลีเหลือเกิน ก็เอาโหส้มผมว่าได้ชัวร์เนี่ย แล้วแบบหน้ากระดานเขาเร็วด้วยไงนั่นไงโอ้โหเดี๋ยว โอ้ยอันนี้น่าเกลียดเกิน โอ้ไป30วัวโดดแม่งจ่าย15 บาท โอ้อันนี้มันเกินไปแล้วนะดูดิคอมโบไอ เขาเรียกว่า ไอถ้วยตังนี่แบบ ยังได้เยอะกว่าเลยนะ3ตัว300อ่ะ เมื่อกี้ถือว่านับว่ามันแตกไหมทุกคน คือมันโดดฟรีเกมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนเบ็ดหรือเปล่า ไม่น่าจะมาแล้วว่ะทุกคน อุ๊ยเราอัดเยอะเกินแล้วนะ อุ้ยอันนี้ไม่บรรยะบรรยังแล้วทุกนะ ตัวจงตัวจ่าย ถ้ามาก็รีบมาเลยนะ ตังไม่มีละ ตอนนี้ โดด โอ้ยถือแจ็คเก็ตค้างด้วยอีหนู auto ละกัน เราไม่ค่อยได้เล่น auto เลยทุกนะ สักตัวหนึ่ง โอ้ย <coughs> เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เล่นได้กำไรมาต่อ ตะกี้เรา 2,000 กว่าแล้วว่า โอ้โห แม่งน่าจะเลิกว่ะทุกคนนะ เมื่อกี้คือโคตรสวยละ กำไรแบบดีแล้วอะ แต่ว่ายังฝืนเล่นอยู่ทุกคน บางคนเสียที่จริงอะ บางคนแบบมาด่าว่าแบบ โอ้เล่นไม่ได้เลยนั่นนู่นนี่ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่บางคนเนี่ยมัน แตกแล้วนะ แตกแต่ว่าฝืนเล่นต่อใส่ต่อเงี้ย มันก็แบบ มันก็โดนกินเป็นธรรมดาแล้วเนาะ มันก็ต้องมีแบบจังหวะได้เหมือนแบบอัตราการแตกวันนี้มาแบบ 80% เลย สูงๆ สวยๆเลย 80% ทุกคนไปเล่นอ้าวแตกมาอ้าวนั่นก็คือส่วน 80 ละ แล้วทุกคนไปเล่นต่อเรื่อยๆ จนเสีย อันนั้นก็คือ 20 ที่ทุกคนเสีย ก็คือ ใครที่เล่นได้แล้วเนี่ยผม แนะนำน้องนะ ถอนออกมาก่อน นะครับผม อาจจะเอาทุนถอนออกมาหรือว่าเอากำไรถอนออกมาก่อน แล้วก็เล่นทุนหรือว่าเล่นกำไรก็ได้นะครับผม แนะนำว่าอย่าไปแบบ โลภมากทุกคน โลภมากอัดเบ็ดสูงเรื่อยๆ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 เนี่ย ยังไงก็หมด อ่ะ คูณ10 แต่กูได้ประทัดคูณ10ไง แต่เคยบอกไปหลายรอบแล้วว่าคูณ10ตัวอะไรก็ได้ก็เอามา ก็ยังไม่ได้แบบทุนคืนเลยนะ กำไรยังไม่ได้เลยนะ อย่าว่าแต่กำไรเลยทุนยังไม่มีเลยตอนนี้ <coughs> แหม ถ้าโดดให้สักรอบจะเป็นบุญตามากฮะ โอ้โห ไม่โดด ใจมันมาว่ะ ใจมันสั่งมาว่ะ แบบว่าเบ็ด20มันต้องมาตรงนั้นเมื่อกี้ได้อ่ะ เมื่อกี้ได้คูณ10หนักๆ ก็เบ็ด20เอ้า เฮ้ย มาจริงแล้ว ดอกนี้ ขอคูณ10นะจ๊ะ โอ้โห คูณ10เหี้ยอะไรให้กูไม่มีคูณด้วย เฮ้ย มันโดด2รอบติดๆกันแล้วเนี่ย แต่ว่าแบบจ่ายไม่ดีเลยทุกคน โอ้โหไม่มาเลยวะทุกคนน่าจะหมดละตังค์ เหลือประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละ มันโดดแบบ2รอบ3รอบติดกันนะแต่มันไม่จ่ายอ่ะ คืออย่างน้อยอ่ะขอคูณ10เอาประทัดก็ได้เอาประทัดหรือส้มก็ได้ ถ้าแบบจ่ายแบบกรณีที่แบบน้อยที่สุดแล้วนะ หรือไม่ก็ไอถ้วยทองนะทุกนะถ้วยทองเนี่ยเอาสัก6ตัวแล้วกันขอ6ตัวแล้วกัน6ตัวก็ ถ้าเล่นเบ็ดนี้ก็ประมาณ600กว่าบาทละ แต่นี่เงียบกริบเลยนะ แต่วันนี้เราไปแตะสูงอยู่นะถ้าใครที่แบบถ้าสมมติเป็นผมที่แบบพอตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ 2,000 เมื่อกี้ก็คือกำไรแบบ 1,200 1,300 สวยๆเนาะๆเลยนะ แต่เราโลภไงเราไม่พอไงเราไม่หยุดไง ก็โดนนะทุกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมไปเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้จากวัวมาเยอะมากๆทุกคน เยอะแบบเยอะจริงๆอะแต่ว่าคงไม่เอาทุนทั้งหมดมาลงในรอบเดียวนะ ก็เดี๋ยวทยอยมาเล่นละกันนะครับผมใครที่อยากให้เล่นเกมวัวนะก็คอมเมนต์ไว้เลยนะอยากให้เล่นเกมเสือเกมอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไว้เลย นะก็ยังไงเดี๋ยวมาตรงมาตามให้แล้วกันเนาะถ้ามีตากันแตกนะทุกนะ ที่จริง 2,000 เราอะสวยแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรทุกนะ ไปจบรอบสุดท้ายใส่เบ็ด20ให้มันเหลือ2บาทไป อ่ะทุกนะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ถือว่า ถ้าผมหยุดตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้กำไรดีๆละแต่ว่าผมก็ยังเล่นต่อเนาะอยากอยู่กับ คนดูด้วยนะครับผมจะได้หาเรื่องคุยกันนานๆหน่อยนะทุกนะใครที่อยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูตากันแตกเกมบัวเนี่ยก็จัดกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกนะสวัสดีครับผม